มาพบกับผม Minecraft โลกแห่งวงกลม วันนี้ผมจะมารีวิว map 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 บอส guardian ครับ ผมตั้งเองครับ ก็ว่าผมสร้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทุกคนเลยครับ กด กดที่หนึ่งห้ามทุบบล็อก กดที่สอง ห้ามโกง กดสามเปิด monster ระดับ อะไร monster ระดับไหนก็ได้ผมผมเขียนแต่มันไม่เห็นผมนี่ระดับนี้ครับ นี่ครับ ระดับนี้ครับ โนโม่ครับ ไม่ไม่กดที่สี่ไม่มี กดที่ห้าขอให้มีความสุข กดที่หกตามไฟไป ต้องรีบไปนะ นี่ครับที่แจนเป็นจุด save ผมจะลองไปด้านไหนที่ท่านผู้ชมมันจะมี อันหนึ่งกโนที่อันตราย ให้เราไปด้านนี้ แบบนี้จะสั้นมากครับ เปิดเข้าไปก็จะเป็นเขาวงกตที่ง่ายมาก หลังประตูนี้จะมีบล็อก guardian อะไรเต็มเลยแล้วเราต้องรีบวิ่ง ง่ายครับไม่เลื่อนไม่ลดเลยครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับ แมปอันสุดขี้กากครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe อย่าลืม นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึง ขอขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นไม่โดน แป๊บเดียวนะครับ ผมจะพาไปอ่าน ผมตั้งอะไรอ่านไว้อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับขึ้นได้ครับ อ่า จบ อันนี้ก็ มาคนสร้างมาครับโลกแห่งวงกลมนะครับ ผมก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ อย่าลืมครับลิงก์อยู่ใต้คลิปใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย